ครับกราบเรียนท่านอธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน ท่านรองผู้จัดการ
ความผิดสังเกต จากการรายงานของท่านอธิบดีกรมพลังงานนะครับว่า นับตั้งแต่มีนโยบายในการที่จะ สนับ subsidize แก๊ส หุงต้มนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ย หมายความว่าแก๊สเนี่ยรัฐซื้อมาในราคา กิโลละ31 บาท แต่รัฐเนี่ยมาขายให้กับ พี่น้องประชาชนเพื่อใช้ในครัวเรือนเนี่ยเพียงลิตรละ18 บาท อีก12 บาทเนี่ยรัฐจ่ายให้โดยเอาเงินภาษีของประชาชนคนอื่นๆเนี่ยมาจ่ายให้ นะครับแล้วสำหรับผู้ที่มีรถยนต์เนี่ยรัฐก็คงมองว่าก็มีฐานะดีขึ้นมาหน่อยนึงรัฐก็สนับสนุนแค่ โดยขายให้ในการลิตรละ21 บาทก็คือรัฐก็จะจ่ายสนับสนุนให้10 บาท จากนโยบายตรงนี้เป็นเหตุให้มีผู้ค้าที่ ฉ้อฉลนะครับก็คือสั่งแก๊สจากเข้าใจและช่วยกันนะครับ เพื่อให้โครงสร้างการใช้แก๊สเนี่ยมันถูกต้องตามข้อเท็จจริงนะครับ สำหรับ วันนี้เนี่ยเราเชิญมาทั้งหมดเนี่ยถ้าดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยก็ ร้อยกว่า รายรวมทั้งที่เป็นทั้งนิติบุคคลและส่วนบุคคลเนี่ยแต่ผมเห็นในนี้แล้วเนี่ยก็คงอยู่ประมาณสักไม่เกิน 30 หรือ 40 นะครับผมต้องขอขอบคุณท่านที่อยู่ในนี้นะครับท่านเป็นผู้ที่มีสปิริตแล้วก็ ให้ความร่วมมือกับทางราชการเป็นอย่างดีนะครับถ้าท่านให้ความร่วมมือเนี่ยผมเชื่อว่าการพิจารณาในชั้นศาลก็คงจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับ
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนจับกุม นะครับก็อยากจะเรียนว่า ท่านที่เข้ามาวันนี้เป็นการแค่เชิญมานะครับเราเชิญมารับทราบข้อกล่าวหา นะครับท่านก็มาบ้างไม่มาบ้างนะครับ ไม่เป็นไร นะครับแต่เราให้ความเป็นธรรมอยากให้ท่านเข้ามาตามที่เราเชิญไป นะครับอยากให้ถึงขนาดที่ท่านวรพงศ์ว่าเราเชิญครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองต่อไปถ้าเราออกหมายจับแล้ว อย่ามาว่าไม่ให้ความเป็นธรรมไม่ได้ นะครับอันนี้ผมเรียนไว้ก่อนเพราะว่าตัวเลขต่างๆนั้นเนี่ยตามชาร์ตเนี่ยท่านเห็นชาร์ตเนี่ยนะครับท่านที่ดีเห็นชัดเจนว่ามันดีขึ้นมาชัดๆนะครับการรั่วไหลของเงินที่เข้ารัฐเนี่ย มันกลับมาเห็นจากการที่เราทำงานกันเพราะฉะนั้นเมื่อตอนนี้ยังมีอีกนะครับบางบริษัทที่ว่าการที่เอาไปนั้นเนี่ยที่ไม่บรรจุลงถังเนี่ยนะฮะที่ยังไม่บรรจุลงถังอีกเดือนนึงเป็นหมื่นตัน นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านเข้ามานะครับมารับทราบข้อกล่าวหา ครับและยืนยันนะว่าเราดำเนินการตรงไปตรงมานะครับไม่มีการที่ท่านไม่ต้องไปติดต่อนะครับท่านเอาหลักฐานตัวจริงทั้งหมดเนี่ยมาแสดงความบริสุทธิ์ใจดีกว่าที่จะไปวิ่งเต้นหาคนโน้นคนนี้ฝากมานะครับผมยืนยันอยากให้รีบเข้ามานะครับเพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะดูยอดว่ามีผู้ที่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเราจะดูยอดจากครั้งที่แล้วมีไม่ให้ความร่วมมือเราถือว่าไม่ให้ความร่วมมือแต่ผมก็ยืนยันในความเป็นธรรม นะครับเพราะฉะนั้นท่านรีบเข้ามาเถอะนะครับก็ต้องขอขอบคุณครับเชิญครับ
แก๊สซึ่งเราตรวจพบว่ามีความผิดเหมือนกันเนี่ยอีก43ก็รวมเป็น94อันนี้วันนี้ที่เชิญมา เป็นอันนี้เป็นนิติบุคคลนอกจากนั้นเนี่ยส่วนตัวอีก80ก็เป็น94บวก80วันนี้ที่เชิญแต่ว่ามาไม่ครบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็รอดูผลก็อาจจะมาสายมาอะไรนะ ถ้ามาไม่ครบเราคงต้องเชิญอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ครับวันนี้ก็คือเป็นบริษัทที่เป็นค่อนข้างที่จะใหญ่
ก็คือโรงบรรจุนะครับก็คือคำว่าโรงบรรจุก็คือผู้ แล้วก็ปั๊มแก๊ส ก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างขึ้นอยู่กับหัวบรรจุเขานะครับ
แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องมีเชิญมาอีกล็อตหนึ่งที่เหลือ
ใช่ใช่ยังไม่จบก็คือวันนี้มาไม่ครบก็ต้องเปิดโอกาสเชิญมาอีก
แล้วถ้าไม่มาอีก
ก็ดูเดี๋ยวก็พิจารณาพนักงานสอบสวนก็คงจะดูว่า2 ครั้ง 3 ครั้งถ้าคำชี้แจงเองต้องออกหมายจับ ครับ ก็ดูหลักฐานครับ โอเคนะครับ
ครับต่อไป
ขอบคุณ
หจก.
ครับ
พรชัย101ครับ ครับ นครอินดัสเทรียลแก๊สสาขา2 ใช้นครพนมครับ
คุณก็มีเหมือนกัน
โคราชธนพัฒน์
ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยวผมรับรอง
ใครเจ้าของเรื่องครับของโคราช
ให้ผมมีอำนาจรับรองเอกสารหน่อย
ธรรมชาติปิโตรเลียมครับมาแล้วครับเห็นลงชื่อไว้ แก๊สมาไหมครับ นายธนาชวลิตพร